สวัสดีพี่น้องที่รัก พวกเรายินดี สำหรับกิจกรรมเสวนา นับเป็นกิจกรรมที่ดีทางหนึ่ง ซึ่งช่วยให้พวกเธอชาวโลก ได้มีสติปัญญา เอามาแชร์ มาบอก มาถาม ให้เกิดการตระหนักรู้ ซึ่งเป็นเส้นทางหนึ่งของชาวโลก ทำให้ได้รับการเรียนรู้ ได้รับความรู้นำมาแบ่งปัน เป็นศูนย์รวมหรือหอกระจายข่าว ได้แผ่แสงแห่งความรัก ความเมตตา ไปทั่วโลกและจักรวาล ชาวโลกเป็นมนุษย์มหัศจรรย์ มีสติปัญญาเป็นเลิศ เป็นที่ยอมรับของทุกดวงดาวและจักรวาล เพียงเพื่อรอให้ถึงวาระกับการเปิด DNA ให้เสร็จสมบูรณ์ พวกเราชาวฟ้าขอเป็นกำลังใจ ให้พวกเธอได้เรียนรู้กับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ เพื่อจะก้าวไปสู่เส้นชัยออกจากแมทริกซ์โลกมายา ด้วยความอาถรรพ์แกล้วกล้า ฟันฝ่ามรสุม โลกมายา 3D มายืนบนเวทีโลก 5D ยุคทองตื่นรู้อย่างสง่างาม โลกยุคทองตื่นรู้เป็นโลกแห่งศิวิไล สว่างสดใส งดงามล้ำค่า เป็นที่ปรารถนาของทุกดวงดาว และจักรวาล พระบิดา พระมารดา พระแม่ไกอา ปลาบปลื้มในหัวใจ สว่างสดใส จิตใจเบิกบาน ยินดีปรีดากับลูกๆทั้งหลาย และขอขอบคุณ ความสว่างไสว ที่ส่องประกายไปทั่วโลกและจักรวาล พวกเราชาวฟ้าขอเป็นประจักษ์พยานการสร้างโลกใหม่ พระแม่ไกอา ด้วยความรัก ความเมตตา และขอบคุณจากใจจริง จากพวกเราชาวฟ้าที่ได้ลงมาทำภารกิจ ด้วยความยินดี กับพวกเธอชาวโลกยุคทองศิวิไล ขอพวกเธอจงรัก สามัคคีจับมือกัน ด้วยความเบิกบาน อย่าแทรกแซง อย่าตัดสิน อย่าแบ่งแยกด้วยความคิดของ 3D จงให้แสงสว่างแห่งความรัก มาแทนที่ปิดความมืด เปิดตาที่สาม ปรับจิตสำนึก เกิดการตระหนักรู้ เห็นทางสว่างกลับบ้านเดิมแท้อย่างปลอดภัย พวกเราชาวฟ้า ยินดีหนุนเสริมในทุกเส้นทาง เพียงพวกเธอวางใจเชื่อใจ ขอบคุณ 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 ขอบคุณค่ะ